สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องปอนบ้าน YouTube ครับ พบกับท่านผู้ชมวันนี้ 19 พฤษภาคม 2564 ช่วงนี้ข่าวที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เมื่อวานนี้ครับ 18 พฤษภาคม 2564 ครับ สื่อหลายสื่อนะครับ เว็บไซต์ข่าวดัง แล้วก็ ตกลงว่าสื่อหลายสำนักก็แล้วกันพูดภาษาสื่อว่าอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ เขามีการรายงานข่าวทางเว็บไซต์ข่าวว่า มีแหล่งข่าวจากทำเนียบรัฐบาล ระบุว่า ในการประชุมครม. 18 พฤษภาคม 64 ที่ประชุมได้มีมติเห็นชอบพรก.กู้เงิน 7 แสนล้านบาทนะครับ ซึ่ง หลายสื่อก็ได้ลงข่าวไปแล้วเมื่อวานเราก็ไปอ่านข่าวตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับ แต่ที่น่าแปลกใจก็คือ สื่อต่างๆลงข่าวไปว่าได้รับทราบจากแหล่งข่าวจากทำเนียบรัฐบาล แต่ตอนนี้ความจริงแล้ว ยังไม่มีใครทราบว่า รัฐบาลจะกู้7แสนล้านอีกจริงหรือเปล่านะครับ เท่าที่ตรวจสอบนะครับ จากรายงานการประชุมคณะรัฐมนตรี ในเว็บไซต์ของรัฐบาลนะครับก็ยังหาอ่านไม่เจอ มติตัวนี้นะครับ คือจริงๆแล้วในการประชุมครม.ในแต่ละครั้งเขาประชุม วันไหนนะครับช่วงค่ำๆเว็บไซต์ของรัฐบาลจะขึ้น รายงานการประชุมคณะรัฐมนตรีมติสรุปมติครม.ที่ประชุมในแต่ละวันนั้นๆนะครับเมื่อวานนี้ 18 พฤษภาคมมีการประชุมครม.เราก็ไปอ่านที่เว็บไซต์นั้นแล้ว เว็บไซต์ของรัฐบาลแล้วปรากฏว่าอ่านยังไงก็ไม่เจอมติครม.ที่เห็นชอบพรก.กู้เงิน7แสนล้านนะครับอ่านยังไงก็ไม่เจอนะครับอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวแล้วก็เป็นการเล่า เรื่องของเรานะครับว่าเราไปอ่านมันไม่เจอ นะมันไม่เจอ มติครม.ที่เห็นชอบจะออกพรก.กู้เงิน7แสนล้านเนี่ยอ่านยังไงก็ไม่เจอ พออ่านไม่เจอเราถือว่าเรายังไม่ทราบว่ารัฐบาลจะกู้7แสนล้านจริงหรือเปล่า แต่สื่อ หลายแขนงเขาก็ลง ข่าวไปว่ามีแหล่งข่าวจากทำเนียบรัฐบาลว่าครม.ได้มีมติเห็นชอบออกพรก.กู้เงิน7แสนล้านตามที่กระทรวงการคลังเสนอ เมื่อ 18 พฤษภานะ อันนั้นสื่อออกข่าวไปแต่ของเราอ่านยังไงก็ไม่เจอ ในเว็บไซต์ของรัฐบาลที่เป็น รายงานผลการประชุมครม.มันมีมติว่าอย่างไรบ้างนะครับเอาเราจะเปิดเว็บไซต์ให้ดูนะครับลองดูครับ ถ้าเป็นโทรศัพท์ก็ทำเหมือนกันนะครับพิมพ์คำว่ามติครม.ครับ แล้วก็ต่อด้วยวันที่ 18 แต่ว่าถ้าทำในโทรศัพท์จะมีปัญหาเรื่องในการอ่านไฟล์รายงานการประชุมนะครับเพราะว่าเขาเป็น Word ในโทรศัพท์อาจจะอ่านไม่ได้แต่ในคอมพิวเตอร์นี่ สามารถดาวน์โหลดมาอ่านได้นะครับ วิธีค้นหาแบบเดียวกันก็คือพิมพ์คำว่ามติครม.ต่อด้วย 18 พฤษภาคม 64 แล้วก็ค้นหานะครับ ก็จะเห็นเว็บไซต์ของรัฐบาลนะครับ เว็บไซต์รัฐบาลไทยข่าวทำเนียบรัฐบาลสรุปข่าวการประชุมครม.นะครับแล้วก็กดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไปก็จะเห็นสรุปข่าวประชุมครม. 18 พฤษภาเราก็กดตรงนี้เลยกดตรงรูปเลยก็ได้ มันจะมีให้อ่านมานี่แหละครับ เขาจะมีรายละเอียดให้อ่านสรุปข่าวประชุมครม. 18 พฤษภาคม 64 คือเราไปอ่านยังไงก็ไม่เห็น ว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบพรก.กู้เงิน7แสนล้านตามที่กระทรวงการคลังเสนออ่านยังไงก็ไม่เจอนะครับนี่คือในเรื่องที่ครม.ประชุมกันทุกเรื่องเขาจะพิมพ์ลงในนี้นะครับ เอาเป็นเรื่องๆไปเลย ไล่ไปตั้งแต่เรื่องที่1หมวดกฎหมายนะครับ ไปยังถึงเรื่องที่12เนี่ยเป็นหมวดกฎหมายเรื่องการเห็นชอบพรก.กู้เงินน่าจะอยู่ในนี้ แต่เมื่อวานนี้เราไปอ่านไปครั้งหนึ่งแล้ว18พฤษภาเราอ่านครั้งหนึ่งแล้วไม่เจอเสร็จแล้วเราก็ไปอ่านหมวดเศรษฐกิจไปจนถึงทุกเรื่อง คณะรัฐมนตรีประชุมกันทั้งหมดที่มีในนี้เขาบอก42เรื่อง อ่านยังไงก็ไม่เจอคำว่ามติครม.เห็นชอบ ให้ออกพรก.กู้เงิน7แสนล้านตามที่กระทรวงการคลังเสนออ่านยังไงไม่เจอนะครับอ่านยังไงก็ไม่เจอเดี๋ยวอ่านอีกครั้ง เรื่องนี้น่าจะอยู่ในหมวดกฎหมายนะครับเรื่องที่1อ่านไปครับ อ่านยังไงเอาอ่านไป อ้าวตกลงอ่านยังไงก็ไม่เจอนะครับก็ สรุปว่าที่สื่อเขาลงข่าวกันว่า18พฤษภาคม 64มติครม.เห็นชอบพรก.กู้7แสนตามที่กระทรวงการคลังเสนอตกลงไม่รู้เป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงเพราะอ่านในมติครม.สรุปประชุมคณะรัฐมนตรี18พฤษภาคมไม่มีเรื่องนี้โชว์ขึ้นที่เว็บไซต์รัฐบาลครับ สวัสดีครับ